คิมเบอร์ลี่ตอบชัดเจนปีนี้แต่ง หมากปริญจริงไหม คบหากันมานานกว่า แปด ปี ก็ยังคงความหวานเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด สำหรับคู่รักซุปตาหมากปริญสุภารัตน์กับคิมเบอร์ลี่แอนเทียมสิริ จนหลายคนแห่ลุ้นแห่เชียร์เอ๊ะเมื่อไหร่นะ จะมีข่าวดีลั่นระฆังวิวาห์เหมือนเพื่อนๆคนอื่น งานนี้ก็ได้ไปเจอสาวคิมในงานอีเวนต์ ก็ได้อัปเดตเรื่องความรักว่ากับหมากเวลาไม่ตรงกัน คุยกันวันละรอบสองรอบ แต่ตั้งแต่โควิด สิบเก้า ก็มีเวลาอยู่ด้วยกันบ่อย ส่วนเรื่องแต่งงานคิมบอกว่า ถ้าปีนี้เรื่องแต่งงานยังไม่ได้คิดเลย ต่างคนต่างมีละครสองเรื่อง คิวงานแน่นมากที่เขาบอกอยากแต่งเขาพูดไปเรื่อย ทุกคนลุ้นคู่เราเป็นคู่แรก ใครพร้อมแต่งไปก่อนเลยค่ะ แต่คิดว่าปีนี้คงไม่น่าทัน ยังทำงานให้เต็มที่หากเขาจะเซอร์ไพรส์ก็แล้วแต่ คิดว่ามันต้องมีสักวัน ก็รอลุ้นไปว่าจะเมื่อไหร่ ส่วนวันที่หนีรับช่อดอกไม้งานแต่งของมะปรางเพราะได้มาหลายงานแล้ว ให้คนอื่นเขาได้บ้างมากกว่า